นี่นะคะ เช้านี้แม่โมโหนะ เช้านี้แม่โมโหนะ แล้วแม่ก็จัดการลูกชายแม่นะ แล้วแม่หันมา ก็คือเจอกัญชาสภาพนี้นะ ก็คือเขากลัวแม่ไปด้วย เขามองแม่แบบนี้นะ หน้าเขาจะเศร้านะ นี่นะคะ แข็งเลย แข็งเลย แข็งเป็นเทพบุตรเลย ดูตาดูหน้าเขาดู คือเวลาถ้าแม่โมโหแล้วแม่ว่าพี่เขาอะ เขาก็จะแบบหน้าตาแบบเนี้ย หันมาคือเจอหน้าตาแบบเนี้ย ก็คืออยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ไม่ขยับเลยนะแม่ๆนะเนี่ย อยู่นิ่งๆ ไม่ขยับเลยแม่เห็นไหม <laughs> แม่เห็นไหม เห็นไหมคะ ตาเศร้าหน้าเศร้าก็คือเขากลัวเขาโดนไปด้วยนะ เขากลัวเขาโดนพ่วงไปด้วยนะ เนี่ยแม่หันมาเขาอยู่ท่านี้เลย แล้วเป็นแบบนี้ตลอด หูเหอเป็นแบบนี้กลาง กัญชา อีกอีกตัวไหมฮะ จะโดนอีกตัวไหม นี่ก็อีกตัว เดี๋ยวแม่จะแกล้งว่าเขานะแม่แม่นะ นี่ก็อีกตัว หาวันวันหนึ่งทำอะไรมั่ง ฮะ มีแต่กิน กินกับนอน กินกับนอนเท่านั้น เก่งอย่างเดียวรักแม่ ฮะ นี่ก็อีกตัวหนึ่ง ฮะ มีแต่กินกับนอน แล้วก็รักแม่แค่นี้เหรอ หาตังค์ให้แม่ได้ไหม ฮะ หาตังค์ให้แม่ได้ไหม กัญชา ไม่อยากเลี้ยงแล้วเนี่ย เหนื่อย มีแต่กินกับนอน อะไรก็ไม่รู้วันวันหนึ่งอะ ไม่มีอะไรเลย เขาคงคิดว่าในที่สุดกูก็โดน <laughs> แม่ดูหน้า กัญชา ต่อไปจะเป็นเด็กดีไหม ฮะ เป็นเด็กดีของแม่ไหม ดูทำหน้า ต่อไปจะเป็นเด็กดีของแม่ไหม ไหนรักแม่ให้แม่อารมณ์ดีก่อนเร็ว กัญชา รักแม่ก่อน รักแม่ให้แม่อารมณ์ดีก่อน อ๋อ แล้วก็อย่าดื้อนะ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง โอเค โอเค รักแม่ แกล้งเลิกแกล้งน้องแล้วนะคะ <laughs> น้อง น้องหน้าเสียหมดแล้ว <laughs> โอ้ รักแม่ รักแม่ชาไม่ดื้อ ชาไม่ดื้อกับแม่ครับ โอ้ แม่แกล้งลูก แม่แกล้ง <laughs> โอ้ แม่แกล้งลูก แม่แกล้ง รักแม่อีกทีนึง เออ เก่งมากลูก เก่งมาก ไป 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 ไปกิน ไปกินหนม ไปกินหนมกันไป